สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันอังคารที่ 29 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งวันนี้ครับตัวผมเองก็ได้เลือกเรียงข่าวสารมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ หัวข้อข่าวในวันนี้ครับจะเป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเจมส์แมดิสันในแคมป์ทีมชาติอังกฤษซึ่งวันนี้เองครับเจ้าตัวมีโอกาสที่จะได้ประเดิมสนามเป็นนัดแรกในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เนื่องจากว่าเพิ่งจะหายจากการบาดเจ็บและได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงความเคลื่อนไหวของดานิเอลอาร์มาตี้สำหรับทีมชาติกาหน้าซึ่งมีดราม่าหลังเกมด้วยนะครับและก็ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแดนนี่บอร์ดจะมีโอกาสได้ลงสนามประเดิมเป็นตัวจริงครั้งแรกที่จะพบกับทีมชาติอังกฤษนะครับคืนวันนี้และปิดท้ายด้วยการกลับมาฝึกซ้อมของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ที่แคมป์ฝึกซ้อมที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับสำหรับนักเตะที่ไม่ติดทีมชาตินะครับนี่ก็เป็นหัวข้อข่าวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะฮะ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุกจัดไปที่ BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ 100% สแกน QR Code หรือว่าแอดไลน์ได้เลยที่ @bk8new ตามหน้าจอของช่องนะครับ ส่วนข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่การออกมากล่าวของทางด้านเจมส์แมดิสันก่อนเกมที่ทีมชาติอังกฤษจะพบกับทีมชาติเวลส์ในค่ำคืนวันนี้นะครับ โดยเจมส์แมดิสันครับกล่าวว่าฟุตบอลโลกของเขาเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับโดยที่มิดฟิลด์รายนี้เนี่ยกลับมาจากการบาดเจ็บและพร้อมลงเล่นในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มสำหรับทีมชาติอังกฤษที่จะพบกับทีมชาติเวลส์ โดยเพลย์เมคเกอร์ของเลสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถลงสนามในการเปิด สนามของทีมชาติอังกฤษใน2แมตช์หลังสุดนะครับโดยต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บที่เข่าก่อนที่จะเดินทางไปที่ประเทศกาตาร์ แต่ตอนนี้ครับเขาผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปแล้วและมีโอกาสลงเล่นในนัดที่3ให้กับทีมทัพทีไรออน โดยไม่ต้องกังวลอาการบาดเจ็บและบอกว่าเขาพร้อมที่จะลงทำการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้แล้วนะฮะ โดยแมดดิสันครับได้กล่าวเมื่อเขามีโอกาสกลับมาลงสนามนะครับว่ารู้สึกดีจริงๆมันดีจริงๆที่จะได้กลับมาซ้อมมันน่าผิดหวังผมอยู่ในฟอร์มที่ดี และจากนั้นผมก็ได้รับการเรียกตัวตามนั้น ผมได้ไปกาตาร์และจากนั้นผมก็มีปัญหาเล็กน้อย ที่จะทำให้ผมลงสนามนานกว่านี้ ที่ผมคาดไว้ แต่ผมกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบได้ 2-3 วันแล้วและผมรู้สึกสบายตัวรู้สึกดีและพร้อมสำหรับเกมนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ดีที่ได้กลับมาที่นี่เมื่อคุณบาดเจ็บและคนอื่นๆกำลังฝึกซ้อมและพูดถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จ2เกมแรกเกี่ยวกับการที่ผมอยู่ที่นี่ผมได้เชียร์เพื่อนร่วมทีมและผมไม่สามารถส่งผลกระทบในเกมได้เนื่องจากปัญหาบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าที่ผมเป็นตอนนี้ผมรู้สึกดีแล้วและผมรู้สึกฟิต มันเกือบจะเหมือนเป็นฟุตบอลโลกของผมที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนี่จะเป็นเกมแรกที่ผมจะมีส่วนร่วมผมมาที่นี่เพื่อทำผลงานให้ดีที่สุดและถ้าผมได้รับโอกาสผมจะแสดงให้เห็นสิ่งที่ผมทำเป็นประจำทุกสัปดาห์กับเลสเตอร์แสดงคุณภาพของผมและแสดงเหตุผลว่าทำไมผมถึงมีชื่อมาติดที่นี่ตั้งแต่แรก ชัยชนะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทีมชาติอังกฤษเพื่อรับประกันการจบอันดับแชมป์กลุ่มนะครับและทำให้พวกเขาจะไม่เจองานยากมากนักในรอบ 16 ทีมสุดท้าย แต่การเสมอกันในเกมนี้เนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้อย่างอิหร่าน หากสามารถชนะสหรัฐอเมริกาได้จะเป็นที่1ของกลุ่มหรือสหรัฐอเมริกาที่สามารถเอาชนะอิหร่านได้4ประตูขึ้นไปก็จะทำให้อังกฤษเนี่ยหล่นมาอยู่อันดับที่2ของกลุ่มนี้นะครับ โดยเกเรต เซาเกตครับอาจทำการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นซึ่งจะทำให้ผู้เล่นหมายเลข10ของเลสเตอร์ซิตี้เข้าสู่การแข่งขันอย่างเต็มตัว เมื่อพูดถึงแมดดิสันครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษกล่าวกับทอล์กสปอร์ตนะครับว่า เขาอยู่กับเราเขาสามารถทำทุกอย่างที่เขาสามารถทำได้ในตอนนี้เขามีเวลาซ้อมกับทีมเต็มที่แค่ 2-3 วันแต่สิ่งที่ดีคือเขาไม่รู้สึกไม่สบายจากอาการบาดเจ็บดังนั้นเขากำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ดีกับทีม การลงเล่นให้ แมดดิสันสำหรับทีมชาติอังกฤษเนี่ยจะเป็นครั้งที่2และเป็นครั้งแรกในรอบ3ปีมันจะทำให้เขามีโอกาสโชว์ฟอร์มกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยผลงานการยิงรวมกันทั้งหมด 11 ประตูและก็แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โดยมากที่สุดในบรรดานักเตะอังกฤษ อาการบาดเจ็บที่หัวเข่าทำให้เขาไม่สามารถลงเล่นในเกมที่เอาชนะอิหร่าน 6-2 และในเกมเสมอกับสหรัฐอเมริกาแบบไร้สกอร์ ปัญหาเกิดขึ้นครั้งแรกหลังจากที่เลสเตอร์เอาชนะเอเวอร์ตันและหลังจากนั้นครับแมดดิสันก็ขาดการฝึกซ้อมไป1สัปดาห์โดยเตรียมความพร้อมสำหรับแมตช์ที่พบกับเวสต์แฮมซึ่งเขาทำประตูได้แต่ต้องเปลี่ยนตัวออกไปหลังจากมีปัญหา อาการบาดเจ็บบริเวณเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อแมดดิสันมาถึงกาตาร์ครับเขาได้ร่วม session กลุ่มครั้งแรกแต่หลังจากนั้นก็พลาดไปมากกว่า1สัปดาห์โดยแยกการฝึกซ้อมคนเดียวและทำงานร่วมกับนักกายภาพบำบัด เขากลับมาเข้าร่วมกลุ่มเป็นครั้งแรกในวันเสาร์1วันหลังการแข่งขันที่สหรัฐอเมริกา นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทางด้านของเจมส์แมดดิสันซึ่งในวันนี้มีโอกาสที่จะกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งแต่ต้องลุ้นกันว่าครับแกเรธ เซาเกตเองเนี่ยจะให้แมดดิสันลงสนามเป็นตัวจริงเลยหรือไม่หรืออาจจะต้องออกสตาร์ทที่ตัวสำรองก่อนถือว่าเป็นข่าวดีครับอย่างน้อยแมดดิสันก็กลับมาแล้วก็มีโอกาสที่จะลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษแล้วก็กลับมาช่วยเลสเตอร์ของเราได้ด้วยในช่วงปลายเดือนหน้านี้นะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็ยังอยู่ที่กระแสของแมดดิสันซึ่งลีโอเฟอร์ดินานด์ครับอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษเนี่ยได้ออกมากล่าวยกย่องให้เจมส์แมดดิสันเป็นหนึ่งในนักเตะที่มี IQ ฟุตบอลชั้นเลิศที่จะช่วยให้อังกฤษไปได้ไกลในทัวร์นาเมนต์นี้ โดยดาวเตะเลสเตอร์ซิตี้ครับติดทีม 26 คนสุดท้ายสำหรับฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ด้วยฟอร์มการเล่นของเขาที่ยอดเยี่ยมในศึกพรีเมียร์ลีกทำให้แกเรธ เซาเกตเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเรียกตัวเข้ามาร่วมทัวร์นาเมนต์ อาการบาดเจ็บที่เข่าเล็กน้อยทำให้แมดดิสันพลาดการลงเล่น 2 แมตช์แรกในรอบแบ่งกลุ่มที่พบกับทีมชาติอิหร่านและก็สหรัฐอเมริกา ซึ่งอังกฤษครับเก็บได้ 4 แต้มแต่เขากลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบก่อนเกมนัดชิงดำกับทีมชาติเวลส์ซึ่งเขาหวังว่าเขาจะได้ประเดิมสนามครั้งแรกในศึกฟุตบอลโลก โดยเซาเกตครับได้ถูกวิจารณ์ว่าไม่ให้เวลาฟิลโฟเดนได้ลงสนามในเกมที่เสมอกับสหรัฐอเมริกา0-0 ขณะที่แจ็คกิริตลงมาสร้างความแตกต่างในฐานะตัวสำรองในครึ่งเวลาหลัง โดยนักเตะทั้งสองคนนี้เนี่ยสามารถลงเคียงข้างกับทางด้านของเจมส์แมดดิสันซึ่งเฟอร์ดินานด์บอกไปในว่าอาจเป็นกุญแจสำคัญสำหรับทัพทีไรออนหากพวกเขาต้องการทำลายสถิติการคว้าแชมป์ที่รอคอยมานานกว่า 56 ปีของศึกฟุตบอลโลก โดยทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์ครับได้กล่าวกับ BBC นะครับว่าอังกฤษมีการต่อสู้ในทีมที่ค่อนข้าง เข้มข้นนะครับแต่บางทีในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาเราเริ่มพัฒนานักเตะอย่างฟิลโฟเดนแจ็คกิริตเจมส์แมดดิสันด้วย IQ ทางด้านฟุตบอลพฤติกรรมที่ละเอียดอ่อนในสนามและความสามารถในการครองบอลจังหวะสุดท้ายการครอบครองเกมรวมไปถึงการทำสกอร์ และคุณสามารถผสมผสานสิ่งเหล่านั้นกับจิตวิญญาณของนักเตะอังกฤษและคุณสามารถสร้างส่วนผสมที่ดีเพื่อชนะเกมการแข่งขันในรายการนี้ นั่นก็คือการรวมทั้งเจมส์แมดดิสันแจ็คกริลิชและก็ฟิลโฟเดนให้ลงสนามพร้อมกันได้นี่เป็นความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์ โดยแมดดิสันครับยิงไปแล้วทั้งหมด 7 ประตูจาก 13 นัดในพรีเมียร์ลีกให้กับเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้รวมถึงทำ4แอสซิสต์ได้อีกด้วย หากเขาได้ลงสนามในเกมพบกับทีมชาติเวลส์จะเป็นการติดทีมชาติครั้งแรกของมิดฟิลด์นับตั้งแต่ประเดิมสนามให้กับทีมชาติอังกฤษเมื่อ 3 ปีที่แล้วในเดือนพฤศจิกายนปี 2019 อันนี้ก็เป็นการออกมากล่าวของริโอเฟอร์ดินานด์เกี่ยวกับทางด้านของเจมส์แมดิสันซึ่งเจ้าตัวเองได้ยกย่องนะครับว่าแมดิสันเป็นผู้เล่นที่มี IQ ชั้นเลิศซึ่งเหมาะที่จะให้แกเรธ เซาเกตเนี่ยใช้งานในทัวร์นาเมนต์นี้และอาจจะเป็น key man สำคัญในการพาทีมชาติอังกฤษเนี่ยประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวกระแสการย้ายทีมของทางด้านเจมส์แมดิสันกับทีมนิวคาสเซิลกันบ้างครับ ความสนใจของนิวคาสเซิลในตัวเจมส์แมดิสันเนี่ยยังเป็น สิ่งที่สื่อให้ความสนใจนะครับในแคมป์ ทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลโลก โดยมิดฟิลด์ของเลสเตอร์เนี่ยถูกเปิดเผยว่านะครับตกเป็นประเด็นการเสนอราคาที่ถูกปฏิเสธ 2 ครั้งจากนิวคาสเซิลในเดือนกรกฎาคมและก็สิงหาคม โดยครั้งที่ 2 ครับซึ่งมีรายงานกันว่าอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านปอนด์ เนื่องจากว่าที่ครับทีมเดอะแม็กพายเนี่ยกำลังจะสร้างทีมขึ้นมาใหม่และมองว่านักเตะเลสเตอร์เนี่ยอาจจะเป็นส่วนเติมเต็ม สร้างสรรค์เกมให้กับพวกเขา โดยที่เบรนแดน ร็อดเจอร์ครับได้กล่าวว่านะฮะข้อเสนอแรกของนิวคาสเซิลประมาณ 40 ล้านปอนด์เนี่ยสามารถซื้อได้เพียง ขา 3 ใน 4 ส่วนของขาซ้ายแมดิสันเท่านั้น โดยมีการแนะนำนะครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยไม่ได้ถูกลบออกไปจากการให้ความสนใจแมดิสันและกำลังไล่ล่า และอาจกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งในเดือนมกราคมซึ่งในตอนนั้นครับสัญญาของแมดิสันเนี่ยจะเหลืออีกเพียงแค่ 18 เดือนเท่านั้น โดยที่เลสเตอร์ครับก็หวังว่าจะได้ผู้เล่นรายใหม่เข้ามาสู่ทีม 2-3 รายในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงฤดูหนาวโดยโรเจอร์เนี่ยได้กล่าวนะครับว่า เขาทีมเขาเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องขายผู้เล่นที่ดีที่สุดของพวกเขาเพื่อเป็นเงินทุนในการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามา ตอนนี้ครับแมดดิสันอยู่ในทีมชาติอังกฤษในประเทศกาตาร์ร่วมกับผู้เล่นนิวคาสเซิลอีก 3 คนอย่างนิกโป๊ป คีแรนทริปเปียร์และก็คอลัมวิสันโดยมีการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา โดยนักเตะของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมและกำลังท้าทายสำหรับกลุ่ม top four ในขณะเดียวกันครับเลสเตอร์เองก็กำลังฟื้นตัวจากการออกสตาร์ทฤดูกาลที่ย่ำแย่ ด้วยเหตุนี้ครับการแข่งขันในนัด Boxing Day ระหว่างนิวคาสเซิลและก็เลสเตอร์เนี่ยจึงเป็นการที่พูดถึงไปอย่างมาก โดยทั้งสองทีมครับจะพบกันที่ King Power Stadium ซึ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกหลังจากจบศึกฟุตบอลโลก โดยนิวคาสเซิลและเลสเตอร์ครับรั้งอันดับที่ 2 และ 3 ของตารางคะแนน โดยคิดจากฟอร์ม 6 แมตช์ล่าสุดก่อนศึกฟุตบอลโลกนะครับ โดยแมดดิสันเนี่ยได้กล่าวเกี่ยวกับแคมป์ทีมชาติอังกฤษนะครับว่าเขาเองนะครับแล้วก็คอลัมวิสัน คีแรนทริปเปียร์และก็นิกโป๊ปเนี่ยมีเรื่องหยอกล้อกันนิดหน่อยโดยเป็นอัตราส่วน 3-1 เพราะว่ามีนักเตะนิวคาสเซิล3 คน เราหยอกล้อกันนิดหน่อยเกี่ยวกับเกม Boxing Day ที่จะมาถึงและเห็นได้ชัดว่ามีการพูดถึงอนาคตเล็กน้อยเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วผมคิดว่าทีมจิ้งจอกเนี่ยจะเหนือกว่า ผมพูดมาทั้งสัปดาห์แล้วเห็นได้ชัดว่ามันเป็นอัตราส่วน 3-1 ดังนั้นผมจึงถูกโหวตออกไปโดยนิวคาสเซิลครับอยู่ในฟอร์มที่ดีถ้าพูดตามตรงคอลัมวิสันจะต้องมีวันที่แย่ในวัน Boxing Day บทสนทนาครับดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดีโดยแมดดิสันเนี่ยชื่นชมบรรยากาศในแคมป์ทีมชาติอังกฤษอย่างเต็มที่โดยเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกของตัวเขาเองกับอังกฤษและเขาสามารถลงประเดิมสนามในเกมพบกับทีมชาติเวลส์ได้หลังจากกลับมาฟิตสมบูรณ์ 100% โดยเขากล่าวเสริมอีกนะครับว่าความรู้สึกในกลุ่มนักเตะและ dynamic เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน คุณจะเห็นได้ว่าความสนิทสนมกันเน้นดีมากและไม่ทำให้ผิดหวังเมื่อคุณอยู่ในทีมเหล่านี้ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดของทางด้านเจมส์แมดดิสันซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงไปกับนิวคาสเซิลนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีกระแสการไปพูดคุยหยอกล้อกับนักเตะนิวคาสเซิล3คนนั่นก็คือคอลัมวิสัน คีแรนทริปเปียร์และก็นิกโป๊ปนั่นเองนะฮะ ต้องรอติดตามกันนะครับว่านิวคาสเซิลจะให้ความสนใจจริงหรือไม่ในช่วงมกราคมนี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเรากันบ้างครับอย่างแดนนี่วอร์ดที่จะได้รับโอกาสลงประเดิมสนามเป็นตัวจริงครั้งแรกให้กับทีมชาติเวลส์ในวันนี้นะฮะ โดยแดนนี่วอร์ดครับหวังว่าฟอร์มของเขาและจังหวะที่เขาสร้างขึ้นที่เลสเตอร์เนี่ยจะช่วยให้เขาพาทีมไม่แพ้ทีมชาติอังกฤษและทำให้ทีมชาติเวลส์มีโอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์ในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ โดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งเนี่ย ของ เลสเตอร์ถูกจับให้เป็นตัวสำรอง สำหรับเกม2เกมก่อนหน้านี้ให้กับทีมชาติเวลส์แต่ในค่ำคืนวันนี้ครับเขาถูกกำหนดให้เป็นตัวจริงที่จะพบกับทีมชาติอังกฤษ หลังจากที่เวนเฮเนซี่ครับถูกไล่ออกในแมตช์ที่พบกับทีมชาติอิหร่านนั่นทำให้เดนนี่วอร์ดครับถูกเปลี่ยนตัวลงมาเป็นตัวสำรองและเสีย2ประตูในเกมนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเกิดจากนักเตะทีมชาติเวลส์เหลือเพียงแค่10คนเท่านั้น โอกาสที่แดนนี่วอร์ดครับจะได้ลงสนามและพาทีมเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายนั้นพวกเขาจะต้องเอาชนะอังกฤษให้ได้อย่างน้อย 4 ประตูขึ้นไป พวกเขาจึงจะผ่านเข้ารอบแต่ถ้าส่วนต่างประตูได้เสียชนะ 3 ลูกหรือน้อยกว่านั้นพวกเขาต้องลุ้นให้ทีมชาติอิหร่านและก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยเสมอกัน โดยอังกฤษครับก่อนหน้านี้เนี่ยขาดการสร้างสรรค์ในเกมรุก ที่เป็นอันตรายต่อทีมชาติสหรัฐนั้นทำให้แดนนี่วอร์ดครับหวังว่าจะเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งในค่ำคืนวันนี้ โดยสถิติของเขาเนี่ยดีเป็นอย่างมากครับในช่วงหลายแมตช์ที่ผ่านมาในศึกพรีเมียร์ลีกโดยก่อนที่จะเข้าสู่ศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยแดนนี่วอร์ดเสียเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นใน 9 ชั่วโมงล่าสุดโดยเสียลูกนั้นให้กับทางด้านของเควินเดอบรอย เมื่อถูกถามว่าเขาจะช่วยให้ทีมชาติของเขาเนี่ยผ่านวิกฤตในค่ำคืนวันนี้ได้หรือไม่เขากล่าวกับทอล์กสปอร์ตนะครับว่าผมคิดว่าอย่างนั้นมันช่วยได้ฟอร์มที่ดีมีเกมภายใต้ความรัดกุมและมีจังหวะการเล่นแต่การมายังสถานที่แบบนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเกมมากกว่า ในเรื่องของความมั่นใจและก็การรักษาอารมณ์ของคุณให้อยู่ในการควบคุมเพื่อให้สามารถแสดงผลงานในระดับที่คุณรู้ว่าคุณสามารถทำได้ มันเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่และในฐานะนักเตะเราต้องการลงเล่นในเกมแบบนี้มันจะถูกสร้างขึ้นเหมือนกับเกมดาร์บี้มันเป็นโอกาสอีกครั้งสำหรับเราที่จะคว้าชัยชนะและผ่านเข้ารอบต่อไป เราจะไปที่นั่นด้วยอารมณ์ที่ดีหลังจากความผิดหวังในเกมที่แล้วถ้าเราดูผลงานของเราเราจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับผลการแข่งขันอย่างแท้จริงถ้าเราได้รับชัยชนะและสิ่งต่างๆมันจะเป็นไปตามที่เราต้องการมันจะดีมากเราอยากโชว์ฟอร์มในเกมกับอังกฤษและเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับสิ่งที่ดีและทำให้แฟนบอลนี่ภูมิใจกับทีมของเรา มันจืดชืดไปอย่างมากในครึ่งแรกกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาเมื่อเราไม่มีโอกาสทำประตูและหลังจากนั้นก็มีความผิดหวังในเกมกับอิหร่าน จะเป็นอย่างไรมันจะเป็นเรื่องของการทำความภาคภูมิใจมากกว่า ในเกมที่จะพบกับทีมชาติอังกฤษ โดยเดนนี่วอร์ดครับมีโอกาสที่ได้ลงสนามให้กับทีมชาติเวลส์เป็นนัดที่ 29 ของเขาโดยครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งสุดท้ายที่เขาได้ลงเล่น 90 นาทีให้กับทีมชาติของเขานี่เมื่อ 1 ปีที่แล้วในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับทีมชาติเบลเยียมนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการออกมากล่าวของทางด้านเดนนี่วอร์ดนะครับก่อนเกมที่ทีมชาติของเขาเองจะพบกับทีมชาติอังกฤษในค่ำคืนวันนี้ซึ่งเดนนี่วอร์ดก็มีโอกาสจะลงประเดิมสนามเป็นตัวจริงได้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าเวนเฮนเนซี่นั้นติดโทษแบน1นัดนั่นเองนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับกระแสดราม่าของทางด้านดานิเอลอามาตี้หลังเกมที่ทีมชาติกาตาร์ของเขาเองเนี่ยชนะเกาหลีใต้ไปได้3-2 นั่นก็มีการออกมาพูดของอดีตนักฟุตบอลอย่างดิเดีย ด็อกบาเกี่ยวกับปฏิกิริยาของดานิเอลอามาตี้ในเกมที่กาหน้าพบกับเกาหลีใต้เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ โดยดานิเอลอามาตี้ครับกองหลังเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยถูกวิจารณ์เรื่องตะโกนใส่ผู้รักษาประตูในเกมที่กาน่าเอาชนะเกาหลีใต้3-2 ในศึกฟุตบอลโลก โดยกาน่าครับแพ้ในเกมเปิดสนามให้กับทีมชาติโปรตุเกสนั่นหมายความว่าพวกเขาจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้โดยรู้ว่า ชัยชนะจะทำให้เขามีโอกาสต่อลมหายใจในการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของทัวร์นาเมนต์ โดยในเกมนี้ครับอามาตี้ลงใน 90 นาทีเต็มในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก และเป็นตัวสำรอง และมีโอกาสที่จะได้ลงในกับทีมชาติโปรตุเกสในเกมต่อไปอีกด้วยนะครับ โดยกองหลังเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้รับเลือกเป็นตัวจริงอีกครั้งในการออกสตาร์ทในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากตกอยู่ภายใต้ความกดดันในช่วง 20 นาทีแรกของเกม หลังจากนั้นครับกาน่าก็ทำประตูขึ้นนำ2-0 ในช่วงพักครึ่งนะครับ แต่เกาหลีใต้ครับพลิกสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วโดยในครึ่งหลังครับยิง2ประตูรวดจากโชกีซุงนะครับในขณะที่ มีเวลาใช้เวลาเพียงแค่2นาทีเท่านั้น โดยการเสียประตูแรกเนี่ยอามาตี้ถูกพบในการถ่ายทอดสดนะครับว่าได้ตะโกนใส่ผู้รักษาประตูและเพื่อนร่วมทีมของเขาหลังจากที่เสียประตูแรก กาน่าครับยังเป็น กลับมาเป็นทีมนำอีกครั้งหนึ่งได้อย่างรวดเร็วโดยโมฮัมเหม็ดคูดุสเนี่ยทำประตูที่2ของการแข่งขันจากนั้นอามาตี้ก็มีส่วนช่วยให้แบ็กสตาร์สามารถคว้า3แต้มสำคัญแต่เป็นการกระทำของกองหลังเลสเตอร์ซิตี้ระหว่างประตูที่ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายเนี่ยได้พูดคุยถึงนะครับ โดยลอร่าจอร์จเนี่ยอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษอดีตทีมชาติฝรั่งเศสกล่าวว่านะครับสมาธิของกองหลังควรอยู่ที่เกมมากกว่านะครับ เราเห็นอามาตี้พูดกับผู้รักษาประตูโดยพูดว่าโอ้คุณต้องได้บอล จากนั้นเกาหลีก็ยิงได้ และผมพูดว่าไม่สมควรที่จะพูด กับผู้รักษาประตูแบบนั้น อามาตี้สมควรที่จะตั้งใจทำผลงานของเขามากกว่า นะครับโดยอีกหนึ่งคนเนี่ยอดีตนักฟุตบอลก็ได้ออกมากล่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นั่นก็คือดิเดีย ด็อกบานะครับโดยเขาได้กล่าวนะครับว่า เวลาถึงเวลาแล้วที่อามาตี้จะต้องสงบสติอารมณ์แทนที่จะโต้เถียงกับเพื่อนร่วมทีม คุณอยู่ที่นั่นและพยายามปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆและคุณกำลังตะโกนใส่คู่ต่อ ผู้เล่นในทีมของคุณ แต่มันเป็นเพียงประตูเดียวที่เกิดขึ้นคุณยังมีเวลามากพอที่จะรักษาสมาธิในเกมจะต้องใจเย็นมีสมาธิตั้งหลักคุณรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยและคุณรู้ว่ามันทำให้ทีมคุณเองเนี่ยเสียประตูที่2อามาตี้และทีมชาติกาน่าครับจะกลับมาลงสนามในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มจะพบกับทีมชาติอุรุกวัยในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นั่นคือแมตช์ชี้ชะตาการเข้ารอบนั่นเองนะฮะ นี่ก็คือดราม่าหลังเกมที่อามาตี้เองเนี่ยได้ออกไปตะโกนใส่ทางด้านของผู้รักษาประตูและก็กองหลังหลังจากที่เสียประตูตีไข่แตกให้กับทีมชาติเกาหลีใต้เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ เอาไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการกลับมาฝึกซ้อมของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ในแคมป์ฝึกซ้อมที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะ โดยนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ครับกลับมาร่วมฝึกซ้อมอีกครั้งในวันจันทร์ในแคมป์ฝึกซ้อมที่บรรยากาศอบอุ่นของพวกเขาใน อาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หลังจากหยุดยาวไปถึง2สัปดาห์ในให้กับศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์นะครับนักเตะของเลสเตอร์ที่ไม่ติดทีมชาติเนี่ยก็กลับมาฝึกซ้อมอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาและฝึกซ้อมร่วมกันที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นเวลา1สัปดาห์ท่ามกลางแสงแดด ในอุณหภูมิที่แตกต่างจากเลสเตอร์โดยที่เลสเตอร์เนี่ยประมาณ5องศาแต่พวกเขาต้องทนอยู่กับความร้อนที่30องศาที่เอมิเรตส์นะครับ แคมป์ฝึกซ้อมใน กรุงอาบูดาบีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเตรียมทีมของเลสเตอร์ซิตี้สำหรับการกลับลงสนามอีกครั้งในช่วงปลายเดือนธันวาคมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของพวกเขาคือวัน Boxing Day โดยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ด โดยก่อนหน้านั้นครับจะลงเล่นในศึกคาราบาวครับรอบ 16 ทีมสุดท้าย ในวันอังคารที่ 20 ธันวาคม เพื่อเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ครับเลสเตอร์ซิตี้จะลงทำการแข่งขันนัดอุ่นเครื่อง 2-3 เกม อย่างไรก็ตามครับทีมต่างๆในคู่ต่อสู้ของศึกพรีเมียร์ลีกหลายทีมเนี่ย ถูกกำหนดให้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องต่อหน้าแฟนบอลแต่เลสเตอร์ของเราครับได้กำหนดเกมลงสนามอุ่นเครื่องแบบปิดที่ฐานฝึกซ้อมซีเกรฟของพวกเขา ในกรุงอาบูดาบีครับโฟกัสการฝึกซ้อมไม่ใช่เกมแต่ดูเหมือนว่าจะอยู่ที่โรงแรมโดยริชคาร์ลตันครับซึ่งมีสนามมาตรฐานฟีฟ่าเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งอำนวยความสะดวก แคมป์ฝึกซ้อมจะเป็นก้าวแรกในการทำให้ผู้เล่นกลับมามีความฟิตอย่างรวดเร็วหลังจาก พักการฝึกซ้อมไปในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่นักเตะบางคนของเลสเตอร์ครับออกไปทำการ relax โดยมีเคนนันเดลบุดฮอลและก็ลุคโทมัสเนี่ยออกเดินทางไปตีกอล์ฟที่แคลิฟอร์เนีย โดยพร้อมกับคู่สามีภรรยาในท้องถิ่นไปร่วมกับคนอื่นๆอีกหลายคนในดูไบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อพักผ่อนนะครับส่วนนักเตะอีกหนึ่งกลุ่มนะครับอย่างวิเฟตเอดิดี้บูบาการิซูมาเร่เดนิสปราตและก็เคเรชิเอฮานาโชเนี่ยเพิ่งจะออกบินจากสหราชอาณาจักรมาที่กรุงอาบูดาบีในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองครับ โดยริคาโดเปอาร่าครับแบ็คขวาคนสำคัญของเราเนี่ยก็อยู่ในแคมป์ฝึกซ้อมที่ดูไบเช่นกันเป็นสัปดาห์ที่2ของกองหลังโดยใช้เวลาพักฟื้นก่อนหน้านี้ที่ซีเกฟ ต่อหลังจากจบเกมกับเวสต์แฮม นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับนักเตะเลสเตอร์นะครับที่กำลังทยอยมาฝึกซ้อมที่อาบูดาบีและก็กรุงดูไบด้วยนะครับเพื่อทำการเรียกความฟิตและก็พยายาม หาแมตช์อุ่นเครื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดก่อนที่ทัวร์นาเมนต์หรือว่าการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งในช่วงปลายเดือนธันวาคมแต่ก่อนหน้านั้นครับทีมเลสเตอร์ของเราเนี่ยจะต้องลงเล่นในเกมคาราบาวครับรอบที่ 4 ซึ่งจะพบกับทีม แกร็กนะครับหรือว่าทีมจากลีกวันนั่นเองนะฮะก็ต้องรอติดตามกัน นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องในการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ